ก็ขอบคุณพี่พลเมืองดีมากมากเลยนะครับ ถ้าพี่ๆทุกๆคนที่ช่วยผมในวันนั้นมีโอกาสได้ผ่านมาเห็น ให้รับรู้ไว้เลยว่าผมขอบคุณมาก คือพี่ดีกับผมสุดๆเลย ใช่ผมเลยรู้สึกว่าโอเค ผมโชคดีในความโชคร้าย ผมยังหาความรู้สึกดีๆได้จากตรงนั้นอะไรแบบนี้ครับ ใช่ครับ คือขับไม่เร็วอย่างแน่นอน เพราะว่าหนึ่งถ้าขับเร็ว ผมจะกระเด็นไปไกลกว่านี้นะครับ คือมันเป็นเหมือนกับว่าผมชนเข้าที่ล้อ แล้วผมก็
พลิกเลย
พลิกซึ่งการพลิกเนี่ยผมยังอยู่ในเลนของตัวเองอยู่ ซึ่งถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะครับ เพราะว่าถ้ามันเร็วกว่านี้ แล้วผมไปอีกเลนหนึ่งเป็นเป็นรถสวนมา ซึ่งก็อาจจะเกิดเรื่องร้ายๆมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ คือมันเป็นล้อรถของรถกระบะ ซึ่งเขาจอดเกียร์ พี ไว้ เทียบกับฟุตบาท เพราะฉะนั้นเขาจะมีฟุตบาทในการ save เขาอยู่แล้ว มันเลยเข้าไปอัดแล้วฟุตบาททำให้รถเขานิ่ง กลายเป็นเหมือนเขาเป็น barrier ครับ แล้วเราเข้าไปชนเราเลยกระเด็นแทน
เราก็เลยพลิก
ใช่ครับ คือคือถ้าผมเลยไปอีกนิดนึง ไม่ได้ไปชนล้อครับ อาจจะมีสิทธิ์ที่ไม่พลิก แต่พอมันเป็นล้อกับล้อยางกับยางอะครับ มันเลยเกิดเหตุการณ์พลิกขึ้น
ณวินาทีนั้นคือคู่กรณีเราจอดอยู่เฉย
จอดอยู่ครับ แล้วก็ตัวของคุณลุงธีรเดชเขาไม่ได้อยู่ในรถด้วย เขาไปเซเว่นครับ คือคุณลุงอ่ะ คุณลุงไปเซเว่นแล้วคุณลุงก็ออกมา คุณลุงก็บอกว่า เฮ้ย รถคว่ำรถใครวะ แล้วมันชนกับใครวะ เอ้ารถกู คุณลุง คุณลุงใช่ครับ
รถรถคุณเขาเสียหายเยอะไหม
น่าจะเป็นแค่ตรงช่วงล้อกับรอยรอบๆล้อเท่านั้นเองครับใช่ครับ
อ่า
ก็ตอนนี้ผมเจรจากับคุณลุงตั้งแต่ที่วันที่เกิดเหตุละ คือผมจะรับผิดชอบทุกๆอย่าง ผมจะต้องทำทุกๆอย่างให้คุณลุงพอใจก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ว่าคุณลุงมีมีความต้องการยังไงบ้าง เราจะดูแลอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ ผมขอโทษ ผู้ที่ขับขี่อยู่แถวๆนั้นจริงๆนะครับ ผมรู้สึกผิดมากที่ ทำให้รถติดเป็นชั่วโมง คือผมรู้สึกแย่จริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ผมผมขอโทษจริงๆครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ย ผมจะระมัดระวังมากกว่านี้ แต่สิ่งที่ผมได้รับบทเรียนมาคือในในช่วงหลังจากนี้ครับ ผมอาจจะยังไม่ขับรถในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ให้ขับละ
อ่า
ใช่ครับ ก็ก็ก็คิดว่าน่าจะดีกว่าครับ คือผมเห็นทุกๆอย่าง มันแอบเหมือนในหนังนิดนึงครับ คือของที่อยู่ในรถมันกระจายขึ้น ขึ้นมาเลย แล้วมันก็หมุน ผมก็เริ่มเห็นถนนเริ่มหมุนละ ใช่ครับ แล้วก็ตอนที่พลิกเนี่ย คือเพราะมันโชคดีที่มันไม่แรงจริงๆครับ คือรถมันไม่ได้วิ่งมาเร็ว มันผมรู้สึกได้ว่าไม่มีอะไรโดนตัวผมเลยครับ คือทุกๆอย่างไม่โดนตัวผมเลย หลังตอนที่มันพลิกเสร็จแล้วหัวผมยังคว่ำอยู่ใช่ไหมครับ คือ safety belt มันรัดผมไว้แน่นมาก ผมยังติดอยู่กับเบาะอยู่เลย ผมต้องปลด safety belt ตัวผมจะร่วงลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใจมันเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ใช่ครับ ผมไม่รู้ผมจะอธิบายความรู้สึกตรงนั้นยังไงดีครับเพราะผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยคือผมช็อกมากแล้วก็ ผมกลัวทำคนอื่นลำบากมากๆทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งอะไรแบบนี้ครับแล้วซึ่งผมขอบคุณ คือผมในในความโชคร้ายมันยังมีเรื่องราวดีๆจริงๆนะครับคือ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทราบก็รีบมาหาที่จุดเกิดเหตุเร็วที่สุด แล้วก็ผมขอบคุณพี่ๆน้องๆนักแสดงทุกๆท่านคือเพื่อนผมตั้งแต่สมัยอนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัยทุกๆคน inform เข้ามาหาเราหมดทักมาถามโทรมาถามนะครับแต่ต้องขอโทษจริงๆเมื่อวานผมไม่ได้รับสายใครเลยแล้วก็ยังไม่ได้ตอบใครเลยด้วยเพราะว่ายังไม่นิ่งพอผมยัง fail fail อยู่นิดหน่อยครับก็เลยยังไม่ได้ตอบใครเลยก็วันนี้พร้อมแล้วที่จะมาบอกกับทุกๆคนตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจมาที่โทรเข้ามานะครับผมไม่เป็นอะไรเลยครับมีมีแผลถลอกที่หัวเข่า ซึ่งผมอะไปที่โรงพยาบาล ผมก็ทำแผลแผลที่หัวเข่าก็มีคุณหมอมาคนหนึ่งเขาก็ทำแผลของผมเสร็จเขาก็บอกว่าแผลที่หัวเข่าอ่ะไม่มีอะไรเลยนะแค่รอยถลอกเล็กๆไม่ลึกด้วยสามารถทำแผลเองได้ที่บ้านสบายๆเลยเขาเหลือบมาเห็นแผลที่นิ้ว เขาก็ทำแผลที่นิ้วให้เขาก็บอกว่าโอ้โหแผลเนี้ยน่าเป็นห่วงมากเลยนะแผลเนี้ยลึกมากห้ามทำแผลเองที่บ้านต้องทำแผลที่โรงพยาบาลเท่านั้นเสี่ยงต่อการติดเชื้อต้องดูแลอย่างดีรถคว่ำเหรอเปล่าครับอันนี้น้ำมันกระเด็น ใช่
อันนั้นคือเป็นแผลก่อนหน้านี้แล้ว
ซึ่ง เป็นแผลก่อนหน้านี้ใช่ครับแล้วพอดีว่าผมถ่ายรูปกับคุณลุงแล้วผมมือข้างถนัดผมก็เห็นแผลตรงนี้ทุกคนก็กังวลว่าโอ้โหถลอกปอเปิดหมดเลยน้ำมันกระเด็นครับทุกคน
แป๊บนึงพี่ลบเมื่อกี้ที่พิมพ์ก่อน
ครับผม <laughs> น้ำมันกระเด็นครับ
ระบบภายในเหรอคะได้มีการตรวจเอ็กซ
พีรวัตรเอ็กซเรย์เป็น
อ๋อใช่ครับมีมีการ
เรย์
เอ็มได้ เอ็ม อาร์ ไอ ไหม
สแกนหมดเลยครับทั้งตัวเลยครับก็คุณหมอบอกว่าไม่มีอะไรเลยไม่ได้เป็นอะไรเลยแผลที่หนักที่สุดคืออันนี้
หลายคนแซวว่าห้อยพระอะไรพีรวัตร
ใช่
เออ
มีพระอยู่ในรถองค์หนึ่งครับ
อ่า
แต่พอดีว่าเป็นพระที่กองของพี่ๆโกลเด้นซองเขาให้มาผมก็เลยติดไว้ที่รถครับ
เกี่ยวกับเบญจเพสด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
เออเบญจเพสด้วย
คิดอะไร
ผมเพิ่งยี่สิบหกอ่ะใช่ครับผมเพิ่งยี่สิบหก
ยี่ห้ายี่หกเออยี่หกมันก็ยังอยู่ในช่วงวัยเบญจเพสอยู่
ครับผมก็ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ผมขอให้หลังจากนี้ก็ทุกๆคนเลยรวมทั้งตัวผมเองด้วยขอให้ได้เจอแต่เรื่องราวดีๆแล้วกันครับใช่ครับ
คิดรถรถเสียหายเยอะไหม
รถเสียหายเยอะไหมเหรอครับ
เยอะไหมเออคิด
ก็ คือเหตุผลของคุณพ่อคุณแม่ผมไม่อยากให้ผมขับรถแล้ว แล้วก็การซ่อมเนี่ยน่าจะหนักเกินประกันนะครับซึ่งประกันเขาจะคุ้มครองของคู่กรณีให้ผมก็โอเคกับตรงนั้นแล้วแต่ในส่วนของรถผมเองอ่ะหนักมาก ผมคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยากให้ขับรถก็เลยคิดว่าโอเค ขายซากแล้วกัน
ตัดสินใจขายซากเลยเหรอ
ครับผมก็ก็ก็คงไม่มีรถคันนี้แล้วล่ะครับใช่เพราะว่าคุณพ่อก็กังวลอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราซ่อมจนเสร็จแล้วเราขับมันอ่ะ จะรู้สึกไม่ไม่ผวาไม่กลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมเพราะเราเคยเห็นมันเละมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคสุดนี้สุดท้ายฝากถึงแฟนๆที่เป็นห่วงเราอืม
คิดคะหลายคน ที่เขาเป็นห่วงเราอะไรเงี้ยส่งความห่วงใยมาให้เรา
ครับ โหผมขอบคุณมากจริงๆครับ คือแฟนๆอ่ะเขาตกใจมากผมเข้าไปอ่าน แล้วผมแบบ ผมคงต้องบอกอะไรเขาสักนิดนึงว่าผมไม่เป็นอะไรอะไรแบบนี้ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผมขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่าน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการทุกๆแขนงทุกๆคนคอนแทคมาหาผมด้วยความเป็นห่วงนะครับแต่ผมขออภัยจริงที่ผมไม่ได้รับสายใครแล้วก็ไม่ได้ตอบใครเลยเพราะว่ายังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับผมก็เลยถือโอกาสอยากจะมาพูดจริงจังตรงนี้ครับ
เมื่อเมื่อกี้บอกว่าคุณแม่ไม่อยากให้ขับรถเลยตัวเราเองเราเรา
คือขนาดเราเป็นคนโทรไปเองแล้วเราก็บอกเขาตั้งแต่ในสายแล้วว่าเราไม่เป็นไรเลยสบายมากแต่รถอะคว่ำนะพอคุณแม่มาถึงปุ๊บ ความคุณแม่ผมอะครับเขาก็จะแบบ
เออความแม่
ร้องไห้อะไรเงี้ยคือผมเห็นแบบนั้นแล้วผมโอเค ผมไม่ขับดีกว่าครับ
จะลำบากไหมที่จะทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงใช้วิธีการเดิมครับอาจจะแบบว่าใช้รถตู้อะไรแบบนี้ครับ ครับผม ผมขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ